สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเดีย Garden นะครับ จากเดือนที่แล้วที่เราได้ทดลองฉีดน้ำหมักปลาและก็น้ำหมัก มะพร้าวนะครับ ให้กับมันสำปะหลังแปลงทดลองของเรานะครับ พันธุ์ห้วยบง90นะครับ วันนี้ก็ ผ่านไป 15 วันแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือความสูงโดยรวมนะครับ ก็จะประมาณ 60 เซนติเมตรนะครับ มันสำปะหลังอายุเดือนครึ่งนะครับ 1 เดือนกับ 15 วันนะครับ เราฉีดน้ำหมักตอนอายุ 1 เดือนครับ เดี๋ยวเรา จะวัด จาก หลักไม้ที่เราปักไว้นะครับ ว่า มัน สูงเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เจริญเติบโตมาเยอะไหมนะครับ นี่ครับจากระดับไม้ที่เราปักไว้นะครับ ขึ้นมาประมาณ 30 เซนติเมตรได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับสำหรับน้ำหมัก การใช้น้ำหมักปลาแล้วก็ น้ำหมักมะพร้าวนะครับ อันนี้คือต้นที่2จะต้นเล็กหน่อย เดี๋ยวเราก็จะวัดความสูงโดยรวมนะครับ อันนี้สูงประมาณ 50 เซนติเมตรได้นะครับ เดี๋ยวเราจะวัดจากหลักที่เราปักไว้นะครับ ก็สูงขึ้นมาประมาณ 20 เซนติเมตรได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่า ต้นนี้มันจะ เกิดจากยอด ท่อนพันธุ์ที่เล็กเกินไปที่เรานำมาปักนะครับแล้วมันทำให้มันเกิดมาแล้วมันเจริญเติบโตไม่ทัน ขนาดของท่อนพันธุ์และ ความแก่ความอ่อนของท่อนพันธุ์มีผลนะครับ ในการ ที่จะทำให้มันสำปะหลังเจริญเติบโตได้ดีไหมนะครับ ต้นนี้ก็สูงประมาณ 70 เซนติเมตรได้นะครับ วัดจากท่อนไม้สูงขึ้นมาประมาณ 30 เซนติเมตรได้ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มีต้น เล็กต้นใหญ่ปนกันไปนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่า เจริญเติบโตได้ดีครับ อันนี้เราก็จะปลูกห่างหน่อยนะครับ ว่าเป็นแปลงทดลองเดี๋ยวเราจะลองบำรุงเอาหัวดูว่า จะได้หัวใหญ่ไหมครับ เพราะว่าที่ปลูกห่างเพราะว่าต้องการให้ได้รับแสงได้เต็มที่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เราปัก ไม้ไว้นะครับ การทดลองเราจะสุ่มให้ทั่วแปลงนะครับ ต้นนี้ก็สูงประมาณ 70 เซนติเมตรครับ เราไม่ได้เลือกแต่ต้นที่สวยๆมาโชว์นะครับ เจริญเติบโตขึ้นมาประมาณ 30 เซนติเมตรได้ก็เท่าๆกันกับต้นอื่นนะครับ มันก็จะมี ต้นเล็กต้นใหญ่บ้างนะครับ เราเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ เพื่อหาค่าเฉลี่ย แล้วก็กระจาย ปักให้ทั่วแปลงนะครับ เดี๋ยวดูอีก ต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ความสูงโดยรวมจะอยู่ที่ 60 เซนติเมตร นะครับ แล้วก็วัดจากไม้ที่เราปักไว้นะครับ ก็สูงขึ้นมาอีกประมาณ 30 เซนติเมตรได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับน้ำหมักปลาและก็น้ำหมักมะพร้าวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ